ก็กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมอัลฟาเกมเมอร์นะฮะ กับเกม Mine Survival นั่นเองนะครับ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาเล่นเกมที่เราจะออกผจญภัยกันแล้วนะครับนะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะ เขามีให้เลือกโหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าเกมกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ ว้าว มันจะเป็นยังไง ดูหน่อยสิ เฮ้ได้ยินฉันไหม นี่แหละดูเหมือนว่าเธอถูกแยกไปที่ไหนสักแห่งนะ บางทีพื้นที่จุดนั้นไม่ปลอดภัยเลย จากนี้ให้เชื่อฉันและทำตามคำแนะนำของฉันเอาไว้ เนื้อดิบควรย่างก่อนควรมีแคมป์ไฟนะ น้ำเป็นมลพิษหาน้ำสะอาดดื่มดีกว่า แต่ต้องมีเครื่องกรองน้ำซะก่อน เมื่ออุณหภูมิลดลงเธอต้องอบอุ่นร่างกายเอาไว้ จำเป็นต้องใช้ไฟจากแหล่งพวกนี้แหละ แน่นอนเธอต้องปวดขี้บ้างล่ะ เพราะฉะนั้น ห้ามขาดห้องน้ำโดยเด็ดขาดฉันเชื่อว่าเธอทำได้ดี การรักษามีสี่วิธี จงแน่ใจว่าเมื่อได้รับการเมื่อได้รับบาดเจ็บจะสามารถดูแลตัวเองได้ ตอนกลางคืนจะอันตรายมากบอกไว้เลยล่ะ ตรงนี้จะบอกโซนของเวลา เมื่อลูกศรถึงส่วนสีฟ้าจะเริ่มมืด แล้วเธออย่าลืมจุดไฟก่อนที่จะมืดล่ะ อืม สปินเนอร์เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง จงแน่ใจว่าจะมีชีวิตอยู่จนกว่าเราจะไปช่วยจงยังข็มเอาไว้สู้ๆ ขอให้โชคดี ลุยเลยครับทุกคน ว้า เราแบบ ตื่นสิเฮ้ย กูหลับนานเกินไปละ โอเค ที่ไหนว่าโอ้โหตื่นมาพร้อมกับโดนเสียบ ก่อนอื่นเลยนะฮะการเอาชีวิตรอด พื้นฐานเราต้องตัดไม้ครับผม แต่รู้สึกว่าเราเหมือนเราจะโดนแยกที่ไหนสักที่นะท่านผู้ชม เราจะต้องเอาตัวรอดในโลกแห่งนี้ให้ได้ ก่อนอื่นเลยคือตัดไม้ใช่แล้วเจอแหล่งน้ำแล้วฮะแต่ที่นี่ยังไม่เหมาะสมกับการเอาชีวิตรอดของเราพอนะฮะ เราจะตามหาพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเอาตัวรอดนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องมีไม้ใช่แล้วไม้ เอามาสักสามต้นก่อนเออทีนี้ก่อนก็ได้ทีนี้ก่อน อีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดหนึ่ง เราต้องมีพื้นฐานนะฮะ ชึมอ่าได้ไม้มาแล้วพอสมควรแล้ว crafting table มา ตรงนี้ ยังสร้างขวานไม่ได้ต้องใช้ไม้ถึงห้าอันขุดอีก ไม่ขุดติดตัดไม้มา นี่คือวิธีการตัดไม้นะฮะแค่เอามือไปตบมันแล้วจะได้ไม้ดอกมาแล้วนะครับ ขวาน สิ่งจำเป็นในตอนนี้คือขวาน โอเค อันนี้ปลูกไว้ที่ไหนก็ได้แต่ยังไม่ต้องใช้นะฮะงั้นเราเก็บไปก่อนโอเค ตัดมา ตัดมาก่อนเก็บไว้เก็บไว้ ของรีซ่อนจากไม้ว่าจะใช้ขวานทุบซะน่าจะง่ายกว่านะมั้ง โอเคขุดมาขุดมา จิ๊บอืมโอเค วางไว้ตรงนี้แหละของพวกนี้ ชึบหมูไม่เป็นอาหารที่ดีแต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องการมันใช่ โอเควิ่งไปวิ่งไป เราจะต้องหาแหล่งที่อยู่ที่เหมาะสมแก่เราให้ได้มากกว่านี้ก่อน ตอนนี้เราต้อง ค่อยๆทำการ หาทางเอาตัวรอดไปเรื่อยก่อนนะฮะ หวังว่าเราจะอยู่ได้ในโลกที่อันตรายแห่งนี้นะครับ โอเค ได้ไม้มาพอสมควร ชึบอ่ะต้นนี้ขอหน่อย โอ้โหเหมือนจะบอกดอกเบอร์รี่ซะด้วย เบอร์รี่ไหน น่าจะเป็นแอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ลหน้าตาเหมือนเบอร์รี่ชิบเฮงเลย นี่นะเอาอันนี้มา แล้วก็ดาบด้วย ทำการขุด โคเอาถ่านมาก่อน อ่า ชึบชับ <laughs> เหมือนจะตบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย ก็ช่วยไม่ได้เลยนะ โอเค บนนั้นมีเห็ดนะฮะบนนั้นมีเห็ด มีเห็ดด้วย เป็นอาหารชั้นยอด เมื่อได้เห็ดมาแล้วเราก็แบบ ทำการเอาถ่านมาก่อนนะฮะตอนนี้ของทุกอย่างจำเป็นมาก ถ้ากลางคืนมันมืดเราก็ต้องใช้ถ่านใช่ ชึบอ่า นี่นะนี่นะเก็บของไปเก็บของไป แล้วอยากให้ตัวเกมนี้มันจัดระบบของให้จังเลย เราเป็นคนที่ขี้เกียจมากนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสามารถที่ทำอ่านี่ได้ด้วยโอเคต้องการมันมาใช้ด้วย เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้ก็มีเหล็กขุดมาเลย ชึบชับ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 ตรงนี้มีกระดูก คงจะใช้ประโยชน์ได้ ถ้าจะไม่ผิดกระดูกเอาไว้สร้างเจ้านี่ใช่ กับดัก นี่นะ เอากระดูกมา ชึบ ก้อนหินอะเราไม่จำเป็นต้องขุดมันนะฮะเพราะถ้าเราขุดโคก็จะได้หินดอกมาด้วย แต่บางทีในช่วงแรกอาจต้องขุดหินก็ได้ โหเจออีกแล้วแล้วก็มีต้นไม้นี่ด้วย เอาไปทำเป็นยาได้ ชึบ ผมก็พอมีความรู้พื้นฐานสำหรับเกมนี้อยู่บ้างนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความรู้เลยเลย ถ้าไม่มีผมคงจะเอาตัวรอดไม่ได้แล้วนะฮะ จะมืดแล้วด้วย คงต้องรีบหน่อยแล้ว นะฮะ ชึบ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้วิธีการตัวรอดก็แนะนำนะฮะ วันแรกให้ทำการตัดไม้และฟาร์มของให้มากที่สุดก่อนนะฮะ ถ้าในโหมด Easy เนี่ยเราจะไม่เจอ monster ในตอนกลางคืนในวันแรกนะฮะ แต่ถ้าเป็น normal คุณจะต้องรีบเอาชีวิตรอดมากๆเลย คุณจะไม่ชิลแบบนี้หรอก อันนี้ยังถือว่าเป็นอะไรได้ง่ายๆอยู่นะฮะ วันแรกแนะนำให้ตัดไม้ไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็เอาท็อตมาอันนึงก่อน ถือไว้ในมือแค่นั้นแล้วฮะ เราจะสามารถมองเห็นพื้นที่ได้ แล้วเราสามารถฟาร์มของได้ กลางคืนจะหนาวมากเพราะฉะนั้นให้ปักท็อตไว้ใกล้ๆที่คุณจะอยู่ด้วยนะฮะ นี่นะอย่างเงี้ย โอเคขวานแล้วเริ่มพังแล้ว ถึงเวลาทำขวานใหม่ นี่ฮะ คือเราสามารถสร้างขวานหินได้นะ แต่ต้องต้องมีขวานไม้ก่อนนะฮะ แล้วก็มีหิน แล้วสามารถสร้างขวานหินได้แล้วนะฮะ โอเค ไปกันต่อดีกว่า จะอยู่พื้นที่นี้นานไม่ได้ โอเค มันจะเจอที่ที่ดูโฆษณาได้นะฮะ งั้นขอตัวดูโฆษณาหน่อยนะฮะ มันจะทำให้ นี่ไง โอเค หลังจากดู โฆษณาเสร็จแล้วจะได้รับของมา ได้เป็นตัวเพิ่มเลือด แต่แบบรู้สึกมันไม่จำเป็นอะไรเลยเว้ย มึงไม่ใช่ คือแบบไม่จำเป็นมากเลยตอนนี้เพราะเลือดเราเต็มอยู่ อะไรกันเนี่ย หาพื้นที่ที่เราจะอยู่ก่อนแล้วกัน ฟาร์มของกันไป ผมว่านะ โอเค ตรงนี้มีอันนี้ให้ขุด มันจะ นี้เวลาขุดขุดบางทีจะเจอผีก็ได้นะฮะ ถ้าว่าเราโชคดีหรือโชคร้ายพอนะ จะเรียกว่าโชคดีโชคร้ายดี โอ้โห เจอผีจริงด้วย นี่ไงครับ เจอผีเนี่ยโชคร้าย โชคดีครับ คือบางครั้งมันจะมีโอกาสสุ่มที่จะเจอหรือไม่เจอไง โอ้โห โดนเต็มเต็มอ้ายคนป่า อย่าเข้าใกล้พวกนี้อันตรายมันฆ่าเราได้สบายเลยนะฮะ เราต้องพยายามหนีมันเข้าไว้ น้องผีก็ด้วย มีโฆษณาให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวโฆษณา เดี๋ยวขอดูโฆษณาก่อน ให้ข้าได้ดูโฆษณาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอดูโฆษณาหน่อย บอกออกไปคุณจะไม่ตายนะท่านผู้ชม อ่า เกือบไปรอด เรียบร้อย ได้ airdrop อืมของ ถึงจะไม่ดีเท่า ถึงจะไม่ดีพอเดี๋ยวก็พอใช้ได้ ถือใช้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ อ่า นี่ไงพื้นที่ที่เหมาะกับการเอาชีวิตรอดครับผม เราเจอแล้ว นี่แหละพื้นที่ที่ผมหามาแสนเนิ่นนาน เอาล่ะ คุณเลยเราจะอาศัยอยู่ที่นี่ฮะ เราจะอาศัยที่สุดแมปเลยนั่นจะได้ง่ายแก่การเอาตัวรอดหน่อยๆนะฮะ มา ก่อนอื่นเลยคือเราจะต้องปักเจ้านี่ไว้ป้องกันตัวสักก่อนไว้ตรงนี้ ชึบ อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะ เชบอย่างนี้ สร้างมาอีกสองอันนะฮะผมแนะนำไว้ก่อนเลยนะติดๆอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันมีประโยชน์นะฮะมันมีประโยชน์มากจริงๆนะฮะมันใช้ในกะมันเป็นกับดักไว้โจมตีมอนที่มาจะมาคุกคามเรานะฮะ โอเคตอนนี้เหมือนพี่แอ๊กเราใกล้พังแล้วนะเราไม่มีเหล็กเลยอ๋อเราพอมีเหล็กอยู่พอมีเหล็กอยู่ ถ้าเราพอมีเหล็กก็สามารถสร้างต่อได้อ่าถ้ามันพังเราต้องทับใหม่นะฮะซึ่งทำให้เสียเวลาในการเล่นมากเลย ตอนนี้เราต้องการหนังนะเราก็เลยต้องต้องใช้ดาบหินหน่อยเอาดาบหินมานะฮะโอเค เดี๋ยวเราคงต้องตามล่าสัตว์กันหน่อยแล้วนะตอนนี้ อาหารเราเริ่มไม่มีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราผมจะต้องทำการเผาอาหาร ก่อนอื่นเลยคือต้องเอาเห็ดมาก่อนนะตอนนี้ต้องกินเห็ดประทังชีวิตไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ต้องเริ่มขุดถ่านได้แล้วฮะไม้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 ถ้าฟาร์มไม่ได้จำนวนแล้วก็เลิกฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ต้องหาถ่านกับเหล็กมาก่อนนะมันจำเป็นมากในวันที่สองนะฮะ แนะนำเลยวันที่สองให้หาของพวกนี้ไว้เยอะๆก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการขุดอย่างนี้ แต่อย่าลืมนะฮะว่าไม้ยังจะเป็นอยู่นะก็ต้องตัดตัดด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม้จะไม่จำเป็นนะ นี่ฮะตัดตัดไปก่อน จากนั้นนะฮะหลังจากเราตัดไม้แล้วฮะเราก็กลับบ้านเลยนะครับผม ที่กลับบ้านไปไม่ใช่อะไรนะฮะเดี๋ยวถ้ามันมืดเราอาจมีปัญหาแล้วเราขุดเจ้านี่ด้วยนะฮะมันคือทรายนะฮะ มันจำเป็นต้องใช้นะฮะเดี๋ยวเชื่อผมสิขุดมาก่อน ตัดของรอบๆบ้านออกด้วยนะฮะมันเป็นคือเวลาของที่อยู่อะไรที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราตัดตัดมาใช้ซะด้วยเพราะว่าเดี๋ยวแบบ ถ้าของไม่พออะไรเงี้ยส่วนอ่า ขั้นต่อไปนะฮะหลังจากนั้นเราก็วิ่งกลับไป อาหารถ้าว่าช่วงแรกคืนไม่มีอะไรกินจริงก็กินเบอร์รี่ได้นะฮะเนี่ยไม่ใช่ดิแอปเปิลกินได้นะฮะคือ มันจะเพิ่มทั้งอาหารแล้วก็เพิ่มทั้งน้ำนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เปิดมาหน้าหน้านี้นะหน้าแรก เราเจอกับยาชำระล้างมันเขียนจริงๆนะฮะ แล้วก็กดครับมานะฮะกดที่ปุ่มโอเคจะได้รับเครื่องปั๊มน้ำมานะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยครับผม นี่วางไว้จากนั้นก็มาคราฟต่อนะฮะนี่คุณจะเห็นขวดน้ำอ่า แล้วก็ทำการใช้ขวดน้ำเลยตักน้ำขึ้นมาแล้วกดที่ตตรงนี้ จากนั้นก็ขวดน้ำไปใส่นะฮะ จะได้น้ำมาแล้วก็ดื่มซะนี่ เยี่ยมไปเลย ก็ยังว่าเลยนะฮะแต่ละคนที่เล่นไม่เป็นเราจะสอนเอาชีวิตรอดไปด้วยนะฮะชึบ ฮืออร่อยเลยผมขอกินน้ำให้เต็มไปก่อนเลยละกันนะฮะ ชึบนี่ตักมาใส่พลังระหว่างนั้นก็ได้ ชึบอ่า โอเคได้น้ำมาเยอะพอสมควรแล้ว ชึบแค่นี้พอ จากนั้นเห็นต้นนี้ไหมครับมันคือต้นไม้ฮะสามารถเอามาปลูกได้นะครับ เวลาเอามาใช้ใช้ยามจำเป็นอะไรอย่างนี้ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะฮะ คงต้องรีบกันหน่อยแล้วโอเค โอ้ตรงนี้มีนี้ด้วยโอเคขุดมาขุดมา เมื่อใกล้มืดนะเราต้องรีบกลับไปที่บ้านเราก่อนเลยมันอันตรายมากโอเคถือท็อตไว้ก่อนด้วยนะเผื่อมันมืด จากนั้นมาที่ตรงนี้จากนั้นก็มาที่ในตัวของเราเองนะฮะแล้วครับนี่ออกมาแคมป์ไฟครับผมแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย นี่มันจะสว่างมันจะสว่างน้อยกว่าท็อตนะแต่ว่าจะมีระยะระยะความสว่างที่มากกว่านะฮะ โอเค ถ้าไม่เข้าใจที่ผมพูดก็ก็ก็ เดี๋ยวเขาเข้าใจแหละเพราะมันมืดนะฮะ นี่เห็นฮะระยะมันจะกว้างมากเลยนะฮะ แต่ท้อแหละระยะมันจะน้อยกว่าแต่มันจะสว่างมากกว่านะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะสว่างมากกว่า โอเค เราสามารถมองมุมมองที่อ่ามุมมองด้านบนได้นะฮะถ้าคุณต้องการที่จะมองจากด้านบนนะ ตรงนี้สามารถมองเห็นได้ว่าพวกมันกำลังต่อสู้อยู่สามารถที่จะตบมันได้นะครับนี่ ก็ระวังกันด้วยนะในช่วงคืนแรกๆพยายามมาต่อรอดให้ได้แล้วกันนะฮะผมจะเอาท็อปไปปักที่ตรงนี้สักนิดนึงนะครับเราจะได้มองเห็นอะไรมากขึ้นขึ้นนะฮะ อ่าขอปักไว้ตรงนี้เออ ด้านบนเหมือนมันจะชอบมากันนะผมจะปักท็อปด้านบนสักหน่อย ชิปกระเป๋าตรงนี้โอเค ผมจะจะตักปักไว้ที่มุมทั้งหมดเลยดีกว่า จะได้มองเห็นเวลามอนมันมากันทางไหนนะฮะ ชึบนี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ นี่เรียบร้อย น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยแหละตอนนี้เราอาจจะต้องการที่ซ่อมนะฮะมาที่ตรงนี้ เราต้องมีเหล็กเหล็กเหล็กสี่แล้วก็เงินหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่อยากใช้เหล็กสักเท่าไหร่นะฮะ อันก็รอให้คืนนี้ผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราสามารถสร้างห้องน้ำได้หรือยัง ยังฮะต้องใช้หินหกเอ้ย ต้องใช้หญ้าเพิ่มต้องไปขุดหญ้ามาเพิ่มนะครับ หญ้าไม่ได้หายากเลยนะฮะอยู่แถวนี้แหละ มีโฆษณาให้ด้วยแล้วผมว่ากะจะดูโฆษณาเพื่อเอาของหน่อย แต่เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน โอเคเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ก่อนเราต้องการห้องน้ำก่อนเลยนะฮะห้องน้ำมานี่โอเค ขอสร้างห้องน้ำไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ห้องน้ำหนาไว้ตรงนี้เออ วางไว้แบบนี้เลยเข้าไปเราจะได้ขี้มานะฮะกดปุ่มทิ้งไปเลยนะฮะเออขี้เนี่ย แต่มันเอามาใช้ปลูกต้นไม้อะไรได้นะครับนะ มันก็มีประโยชน์ของมันเหมือนกันนั่นแหละ หญ้านะก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ขุดมานะถ้าอยากทองเนี่ยเรายังขุดไม่ได้นะต้องมีเพียงที่ดีกว่านี้หรือไม่จะขุดได้ก็ต้องใช้เวลามากๆแล้วก็เปลือง ที่ขุดด้วยนะครับงั้นก็ไว้ตรงนี้ไปก่อนนะ ในช่วงแรกๆเนี่ยนะไม่ฟาร์มของไปเยอะๆเลยโหแถวนี้มีทองเยอะมาก ผมจะพยายามไปเปลี่ยนโอ้มีเพชรด้วยว่ะ episode นี้ต้องเล่นยาวๆซะละ คลิปก็ยาวประมาณสิบสี่นาทีผมจะทำคลิปละยี่สิบนาทีก็น่าจะพอนะ ผมจะรีบไปชีวิตรอดแล้วกันเอาสักสามวันต่อคลิปอะไรเงี้ย สามวันในเกมนะฮะต่อคลิป ตอนนี้ก็คือต้องรีบฟาร์มเคได้ไม้มาเยอะพอละ พอแล้วสำหรับไม้แล้วขอฟาร์มของกันยาวๆเลยแล้วกันนะ ตาตาตา เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะฮะผมจะทำการออกหาเงินนะเมื่อเจอเงินแล้วก็ เราจะตัดคลิปไปช่วงที่ผมเจอเงินอะไรก็ละเลยก็แล้วกันนะฮะชึบปุ๊บเจอเงินแล้วนะฮะตอนนี้ก็แล้วก็มีเหล็กด้วยผมไม่ต้องฟาร์มโอ้โหมีเงินทั้งสองก้อนเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ผมจะขุดเงินก่อนแล้วก็กลับไปขุดเหล็กด้านล่างนะหวังว่าที่ขุดเรายังจะไม่พังนะฮะโอเค ใช้ได้แล้วส่วนถ่านเราจะค่อยขุดก่อนนะฮะตอนนี้ยังไม่ขุด ชึบชึบชับอืมได้เงินมาเยอะเลย แล้วเราทำการกลับบ้านนะจำทางกลับบ้านให้ดีด้วยนะฮะไม่งั้นเราหลงได้นะฮะ เพราะที่ผมยังจำทางได้อยู่ก็ก็ถือว่าดีอยู่ตอนนี้ นี่แล้วก็กลับเลยนะฮะกลับเลยกลับเลย ถ่านในตัวเรามีอยู่ก็สิบน่าจะพอใช้อยู่นะฮะ อย่าให้ pickaxe พังแล้วกันนะตอนนี้ อย่าพังเออไม่พังวิ่งกลับบ้านเลยครับผม กลับก่อนกลับก่อน ตอนนี้ต้องการหนังนะฮะแต่หนังยังหาไม่ได้ในช่วงนี้หรอก เดี๋ยวเราค่อยหาหลังจากนี้แล้วกันนะในเรื่องของทานเนี่ย ผมเจอหมูอีกแล้วอะ น้องหมูดี แต่เรายังทำอะไรกับมันไม่ได้ตอนนี้โอ้เจอเงินอยู่ใกล้บ้านแล้วด้วยนี่ ถ้ามีเงินอยู่ใกล้ขนาดนี้ก็แบบอืมมีมี มีเพชรด้วย ถึงบ้านยังอือ เราต้องลงไปด้านล่างนะฮะบ้านเราอยู่ด้านล่างบ้านเราอยู่ด้านล่าง ใช่เลยด้านล่างนั่นมันมีทองเยอะมากอะของเยอะเกิน แบบนี้น่าจะสบายแล้วเอ้ยเจอเออ เดี๋ยวแล้วบ้านเรามาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดบ้านเราอยู่แถวนี้นะ ด้านบนผมหรือเปล่าเนี่ย เริ่มหลงแล้วท่านผู้ชม ชิบเพงแล้วไง หลงแล้วไม่ บ้านผมอยู่แถวนี้นี่จำได้ เอาโอ้โหโอ้โหอยู่ซะด้านบนเลย แหมคิดว่าบ้านอยู่ใกล้ๆอยู่ซักไกล ก็อันนี้มา แล้วก็ชึบอย่างนี้ อย่างนี้เอ้ยเอาไปใส่ไว้อย่างนี้โอเค เสร็จแล้วก็ขอทำ อันนี้อ่าฮะ แล้วก็อันนี้กับอันนี้ไอเรียบร้อย พร้อมอยู่ลงไปฟาร์มของกันทันไหมเนี่ยไม่น่าทันนะเราต้องอยู่ที่บ้านไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดเวลาไปช่วงของอีกวันเลยแล้วกันนะฮะ แต่ผมจะสอนการใช้ของบางชิ้นก่อนคือชิ้นนี้นะฮะใช้ในการซ่อมของนี่อย่างนี้ เห็นป่ะมีประโยชน์หมดอ่ะเออเติร์ดเติร์ดตืดนี่ แล้วก็จื้อมาอีกอันหนึ่งไว้ป้องกันไว้อย่างนี้ วางไว้ตรงนี้ โอเค อีกอันนึงด้วย วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ท็อตอีกสองอัน เกือบไปแล้ว อันเดียว ตรงนี้โอเค เราจะรอช่วงเช้ากันนะฮะเพราะฉะนั้นไม่เป็นการเปลี่ยนเวลาครับก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้เว้ยอาหารใกล้หมดแล้วฮะสอนวิธีทำอาหารก่อนเราเห็ดมานะฮะเห็ดที่หาได้มา เรากินได้เลยก็ได้นะแต่มันจะได้ได้หลอดอาหารน้อยเผาก่อนนะเผาอย่างนี้ปึ๊บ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 อ่าแล้วกินเข้าไปฮะหลอดอาหารก็จะได้เยอะกว่าเดิมนิดหน่อยนะนิดหน่อยเท่านั้นแหละ อืมยังไงดีเราคงต้องรออาหาร drop จากพวกนี้แล้วแหละนะ คือนั่นไงอาหารลืมไป อาหารมีตรงนี้ก็แบบนะมีอาหารก็ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้โอเครอกลางวันนะฮะรอกลางวัน ชึบชับปึ๊บจริงๆในระหว่างเช้าเนี่ยก่อนที่เช้าเราก็ซ่อมตอนนี้จะนี่ไปได้เรื่อยๆนะฮะระหว่างที่มันโจมตีนะฮะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไปซ่อมตอนเช้าหรือไม่มันก็จะพังไปก่อนถ้าเราไม่ยอมซ่อมนะฮะเช้าไปที่เรียบร้อยนะฮะ ลงไปหาของด้านล่างกันเลยดีกว่านะครับ นี่ไงเจอแล้วเนี่ยเบอร์รี่ของแท้เลย ใช่เบอร์รี่หรือเปล่านะเนี่ยเบอร์เชอร์รี่เชอร์รี่ใช่ เออผลเบอร์รี่นี่ไงที่หาอยู่ เออ แล้วเราก็จะเจอทองตรงนั้น ขุดเลยขุดเลยขุดเลย มีโฆษณาอ่านิดหน่อยนิดหน่อย เรียบร้อย เมื่อได้ของมาขุดอันนี้หน่อยนะฮะขุดขุดเอามาเอามา เออเออโฆษณาอีกแล้วเยี่ยมไปเลย เรียบร้อย airdrop มาอีกแล้ว ระเบิด ของแต่ละอย่างที่ได้มาแต่ละครั้ง แม่งโคตรแจ่ม ทองด้วยเออทองนี้ได้อยู่แล้วไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดมากไปเลย โอเคนะเหมือนจะเจอกล่องของดีหลังจากฟาร์มของมาสักพักนะฮะ โอเคครับ ต้องได้อะไรจะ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 ได้อะไร ขอดูหน่อยขอดูหน่อยจุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเพชรเออแจ่ม แล้วก็ถ้าอยากส่วนหมูถ้าเราฆ่ามันจะได้ของนะฮะดูนะปึ๊บปั๊บนี่ได้เป็นหนังมาเราต้องการหนังอีกอันนึงนะฮะ ขอแค่เดียว ไก่นะถ้าเราฆ่ามันก็จะ drop ไข่นะฮะเมื่อก่อนมันจะ drop เนื้อแต่ตอนนี้มันจะเป็น drop ไข่แล้วนะฮะก็แบบ นะ เวอร์ชันใหม่มันมานี่นะเออ อีกสักตัว เอ้ย อีกสักตัว โอ้โหหมูจมหมูมันโจมตีได้ด้วยนะฮะมันจะเจ็บนิดนึงนะฮะ ก็ระวังกันด้วยโอเคกันมันจะวันต่อไปแล้วเนี่ยผมก็ต้องแบบ ตอนนี้ผมจะกลับไปที่บ้านก่อนนะฮะเพื่อไปค้าบางสิ่งบางอย่างนะฮะงั้นก็กลับบ้านกันก่อนเลยนะครับผมกลับไป เมื่อมาถึงบ้านแล้วนี่ก็แบบเผากะไข่ก็จะได้ไข่ปิ้งเนี่ยไข่ปิ้งเนี่ยกินได้นะ แล้วก็จะได้แล้วจากนั้นก็กลับมาปุ๊บเราสิ่งที่จะทำนั่นก็คือ อ่ายังยังยัง เจ้าเจ้านี่เลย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 เออ เป็นบ้านนะฮะแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ชึบจับจับแล้วก็นี่ทำเป็นกำหนดนี่อยู่นี่เป็นบ้านนะฮะเราสามารถกลับบ้านได้เมื่อใช้เข็มทิศนะฮะโอเคเราสามารถไปที่ไหนก็ได้แล้ว จากนั้นอันต่อไปเราต้องทำเจ้านี่นะเออไปขุดกันเลยว้าวไปขุดเพชรนี่มันก็มืดแล้วเราก็ต้องเผาเนื้อจะได้เป็นเนื้อย่าง อร่อยวู้มัน ในเทื่อนี่วะเข้าไม่ได้อันตรายที่นี่อันตรายมากนะฮะเชื่อผมสิโอเคนี่สิ่งที่เราตามหาเจอแล้วขุดครับผม เรามาตามล่าเพชรกันนะครับวันนี้อ่าเพชรใช่แล้วเพชรอ๋ออันต่อไปเพชรอยู่ไหนเฮ้ยนั่นไงเพชร เพชรเหรอมานี่แล้ว เพชร เพชร เพชรเรียบร้อยสำหรับ episode นี้ก็ได้เพชรมาเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็ได้ดูรู้ว่าละจากอะไรไปหลายๆอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้น episode นี้นะครับผมคิดว่า ผมคงจะต้องขอตัวลาไปได้แล้วนะฮะ สำหรับ episode นี้เนี่ยสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะเจอกันใน part หน้าจ้าบ๊ายบาย